พร้อม นี่ก็บ่ายโมงกว่าแล้วล่ะ บ่ายโมงกว่าแล้ว หิวข้าวแล้วพี่น้องหิวข้าวแล้ว ฮักลูกฮักหลานไปเนาะ จะออกไปกินข้าวไปฮับหลานจะได้ออกไปกินข้าวข้างนอกก่อน คิดว่าพี่คิดว่าน้องก็เก่าที่พี่น้องเด้อจำมือวันจันทร์วันทำงานเริ่มแรกอาจจะยากแน่หน่อยนึงค่ะก็ต้องไปหาพี่ไปส่งเอกสารเทศบาลก่อนเด้อจ้ะพี่น้อง ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณมากมายและจีก็จะไปทำงานก่อนเด้อจ้ะ อยากได้พายุเพราะว่ารู้สึกว่าช่วงนี้ ต้องการน้ำนะคะ น้อยก็สิได้ไปหาปลาอีกคือเก่าแล้วพี่น้อง จะเดินทางออกข้างนอกแล้ววันนี้พี่น้อง ไปกินข้าวพร้อม ต้องเทิงกับประชุมอีกคือเก่าจ้ะ ไปเชิญประชุมอีกคือเก่าประชุมจะได้ออกไปกินข้าวข้างนอกก่อน คิดว่าพี่คิดว่าน้องก็เก่าที่พี่น้องเด้อจำมือวันจันทร์วันทำงานเริ่มแรกอาจจะยากแน่หน่อยนึงค่ะก็ต้องไปหาพี่จะได้ออกไปกินข้าวข้างนอกก่อน คิดว่าพี่คิดว่าน้องก็เก่าที่พี่น้องเด้อจำมือวันจันทร์วันทำงานเริ่มแรกอาจจะยากแน่หน่อยนึงค่ะก็ต้องไปหาพี่น้องและที่เลยขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆด้วยจ้ะช่วงบ่ายนี่ก็คิดฮอดพี่คิดฮอดน้องคือเก่าอยากได้พายุเพราะว่ารู้สึกว่าช่วงนี้ ต้องการน้ำนะคะ น้อยก็สิได้ไปหาปลาอีกคือเก่าแล้วพี่น้อง อ้องไป ทุกผู้สุคน หิวข้าวจะกินมะเขียบแล้วก็สูสบาดก่อน บ่ทันได้กินข้าวเลยพี่น้อง บ่ายสิบ่ายสองแล้ว ที่ไม่ได้กินข้าว หิวข้าวจะออกไปหากินฮักลูกฮักหลานไปเนาะ จะออกไปกินข้าวไปฮับหลานอ้องไป ทุกผู้สุคน หิวข้าวจะกินมะเขียบแล้วก็สูดีรอบบ่ายจ้าพี่น้องป้องป่า วันนี้รัชนีก็บ่ได้ไปหาพี่น้องบ่ได้เปิดบ้านพร้อม นี่ก็บ่ายโมงกว่าแล้วล่ะ บ่ายโมงกว่าแล้ว หิวข้าวแล้วพี่น้องหิวข้าวแล้ว ฮักลูกฮักหลานไปเนาะ จะออกไปกินข้าวไปฮับหลานไปส่งเอกสารเทศบาลก่อนเด้อจ้ะพี่น้อง ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณมากมายและจีก็จะไปทำงานก่อนเด้อจ้ะ สบายก่อน บ่ทันได้กินข้าวเลยพี่น้อง บ่ายสิบ่ายสองแล้ว ที่ไม่ได้กินข้าว หิวข้าวจะออกไปหากินไปส่งเอกสารเทศบาลก่อนเด้อจ้ะพี่น้อง ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณมากมายและจีก็จะไปทำงานก่อนเด้อจ้ะ ฮักลูกฮักหลานไปเนาะ จะออกไปกินข้าวไปฮับหลานดีรอบบ่ายจ้าพี่น้องป้องป่า วันนี้รัชนีก็บ่ได้ไปหาพี่น้องบ่ได้เปิดบ้าน จะเดินทางออกข้างนอกแล้ววันนี้พี่น้อง ไปกินข้าวพร้อม ทั้งเครื่องกับประชุมอยู่คือเก่าจ้ะ ประชุมประชุมอยู่คือเก่าประชุมงานนอกผู้ใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆค่ะ วันนี้รู้สึกว่าซ่าหลายเติบ ในด้านการงานพร้อม ค่ะภารกิจก็หลายหลายอย่างดีรอบบ่ายจ้าพี่น้องป้องปาย วันนี้รัชนีก็บ่ได้ไปหาพี่น้องบ่ได้เปิดบ้านน้องรัชนีก็เลยขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆด้วยจ้ะช่วงบ่ายนี่ก็คิดฮอดพี่คิดฮอดน้องคือเก่า งานเพิ่นเนาะก็สิไปส่งให้เพิ่นจ้ะ งานอื่นเพิ่น งานเกษียณเพิ่น ก็เลยเตรียมตัว ป้องปาย ทุกผู้สุคน หิวข้าวจะกินมะเขียบก็บ่สุดีรอบบ่ายจ้าพี่น้องป้องปาย วันนี้รัชนีก็บ่ได้ไปหาพี่น้องบ่ได้เปิดบ้านฮักลูกฮักหลานไปเนาะ ไม่ใช่ว่าไปกินข้าวแล้วไปฮักหลานข้าวพร้อม หาแต่ได้หวีผม ย่างหลายย่างหลายแต่ได้หวีผมเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับรัชนี อยากได้พายุเพราะว่ารู้สึกว่าช่วงนี้ ต้องการน้ำนะคะ น้อยก็สิได้ไปหาปลาอีกคือเก่าแล้วพี่น้อง งานเพิ่นเนาะ แต่ละมื้อละวันพี่น้องเนาะงานแนวใด ได้ป้องปาย ทุกผู้สุคน หิวข้าวจะกินมะเขียบก็บ่สุกสิได้ออกไปกินข้าวข้างนอกก่อน คิดว่าพี่คิดฮอดน้องคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อจ้ามื้อนี้วันจันทร์วันทำงานเริ่มแรกอาจสิยากแหน่หน่อยนึงค่ะบ่ทันได้ไปหาพี่น้องเลยสิเลยขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆเด้อจ้าช่วงบ่ายนี่ก็คิดฮอดพี่คิดฮอดน้องคือเก่าอันใดซักท้ายพี่น้องเนาะ แต่วันนี้จะออกข้างนอกแล้วพี่น้อง จะไปส่งเอกสาร งานเกษียณเพิ่นเนาะ ส่งเอกสารให้เพิ่น จะเดินทางออกข้างนอกแล้ววันนี้พี่น้อง ไปกินข้าวพร้อม ทั้งเครื่องกับประชุมอยู่คือเก่าจ้ะ ประชุมประชุมอยู่คือเก่าประชุมอยากได้พายุเพราะว่ารู้สึกว่าช่วงนี้ ต้องการน้ำนะคะ น้อยก็สิได้ไปหาปลาอีกคือเก่าแล้วพี่น้อง ไปข้าวพร้อม หาแต่ได้หวีผม ย่างหลายย่างหลายแต่ได้หวีผมเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับรัชนี เป็นไหนแน่เนาะพี่น้องเลย พี่น้อง จะเดินทางออกข้างนอกแล้ววันนี้พี่น้อง ไปกินข้าวพร้อม ทั้งเครื่องกับประชุมอยู่คือเก่าจ้ะ ประชุมประชุมอยู่คือเก่าประชุม งานเพิ่นเนาะ แต่ละเมื่อละวันพี่น้องเนาะงานไม่ได้ เรื่องพร้อม นี่ก็บ่ายโมงกว่าแล้วล่ะ บ่ายโมงกว่าแล้ว หิวข้าวแล้วพี่น้องหิวข้าวแล้ว ฮักลูกฮักหลานไปเนาะ ที่จะออกไปกินข้าวไปฮักหลานวันนี้มีเวลาหาพี่ให้น้อง ท่านใดก็ขอโทษขออภัยด้วยนะคะ ฝนฝนลิ้นลิ้นพี่น้องฝนลิ้น ลิ้นอ่าไปปล่อย บอกว่าตกแห้งนะพี่น้องฝนลิ้นไปปล่อย ฝนช่วงนี้ลิ้นท่านมีเวลาหาพี่ให้น้อง ท่านใดก็ขอโทษขออภัยด้วยนะคะอยากได้พายุเพราะว่ารู้สึกว่าช่วงนี้ ต้องการน้ำนะคะ น้อยก็สิได้ไปหาปลาอีกคือเก่าแล้วพี่น้อง คิดฮอดเหมือนเก่าเหมือนเดิมนะคะ สำหรับวันนี้ค่ะ ก็สิเตรียมตัวออกไปส่งเอกสารให้เพิ่นก่อน เอกสาร เป็นไหนแน่เนาะพี่น้องเอ้ย พี่น้อง งานเพิ่นเนาะ แต่ละเมื่อละวันพี่น้องเนาะงานไม่ได้ เป็นไหนแน่เนาะพี่น้องเอ้ย พี่น้องไปปล่อยนะคะเพิ่นบอกว่าพายุที่เข้าแต่ว่าราชีกระถาอยู่พายุมันจะคือทางใดเนาะ นั้นเข้ามานี่เนาะนั้นเข้ามาจากพายุก็ได้ ไปส่งเอกสารเทศบาลก่อนเด้อจ้ะพี่น้อง ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณมากมายและจีก็สิไปทำงานก่อนเด้อจ้ะ ดีรอบบ่ายจ้าพี่น้องป้องป่า วันนี้รัชนีก็บ่ได้ไปหาพี่น้องบ่ได้เปิดบ้านปล่อยๆนะคะเพิ่นบอกว่าพายุที่เข้าแต่ว่าราชีกระถาอยู่พายุมันจะคือทางใดเนาะ นั้นเข้ามานี่เนาะนั้นเข้ามาจากพายุก็ได้ น้องราชีก็เลยขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆด้วยจ้ะช่วงบ่ายนี่ก็คิดฮอดพี่คิดฮอดน้องคือเก่าสบายก่อน บ่ทันได้กินฮอดข้าวเลยพี่น้อง บ่ายสิบ่ายสองแล้ว ที่ยังไม่ได้กินฮอดข้าว หิวข้าวจะออกหากินน้องผู้ใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆค่ะ มื้อนี้รู้สึกล่าช้าหลายเติบ ในด้านการงานพร้อม ค่ะภารกิจก็หลายหลายอย่างเป็น งานเพิ่นเนาะ แต่ละมื้อละวันพี่น้องเนาะงานไม่ได้ เขียบก็บ่ทันได้สุกพี่น้อง หาแนวกินบ่มีได้พี่น้อง วันนี้ มองหาแนวกินบ่มีแล้วเนาะจ้ะ ไปเข้าก่อน หาแต่ได้หวีผม ย่างหน่อยย่างไรแต่ได้หวีผมเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับรัชนี ไปเข้าก่อน หาแต่ได้หวีผม ย่างหน่อยย่างไรแต่ได้หวีผมเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับรัชนี วันนี้มีเวลาหาพี่หาน้อง ท่านใดก็ขอโทษขออภัยด้วยนะคะพร้อม นี่ก็บ่ายโมงกว่าแล้วล่ะ บ่ายโมงกว่าแล้ว หิวข้าวแล้วพี่น้องหิวข้าวแล้ว ดีรอบบ่ายจ้าพี่น้องป้องป่าย วันนี้รัชนีก็บ่ได้ไปหาพี่น้องบ่ได้เปิดบ้านป้องป่าย ทุกผู้ทุกคน หิวข้าวจะกินมะเขียบแล้วก็สูบปล่อยๆนะคะคุณบอกว่าพายุที่เขาแต่ว่าราชีกระถาอยู่พายุในที่คือทางใดเนาะ นั้นเข้ามานี่เนาะนั้นเข้ามาจากพายุก็ได้ จะเดินทางออก